สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ เจ็ด เก้า สอง สี่ หก สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อ นะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งหกสองห้าแปด หรือสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ หนึ่งสี่แปดเก้าห้า นะคะ เลขบัตรคิวโรงพยาบาลหรือธนาคารที่ไปช่วงนี้ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร สองศูนย์หกหนึ่งเก้า อายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตช่วงนี้เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หนึ่งสามสี่เจ็ดแปด หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้นะคะ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งศูนย์แปดสองห้า ให้ทำบุญเกี่ยวกับคนพิการหรือคนตาบอด หรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส ห้าหนึ่งแปดสองเก้า ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเป็นสื่อ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ หนึ่งสองเจ็ดห้าแปด และช่วงนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่นเลขจากความฝัน สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ หนึ่งเก้าแปดห้าหก